สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สามสิบ นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพู วันทำงานหนักๆลุยๆอีกแล้ว แล้วจะสิ้นเดือนแล้วหยุดหลายวันด้วยเดือนนี้นะคะเคลียร์งานให้เสร็จนะคะพี่น้องคะแต่ว่าถ้าเคลียร์ไม่เสร็จในเดือนนี้ก็เดือนหน้ายังเคลียร์ได้อยู่นะคะ แต่ยังไงแล้วพยายามเคลียร์งานให้เสร็จในทุกเรื่องนั่นเองค่ะพี่น้องจ๋านะด้วยความปรารถนาดีจากคุณป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่น้องใครต้องการเช็คดวงโชคลาภลาภลอยนะคะการเงินประจำงวดที่หนึ่งสิงหาคมเชิญนะคะทักไอดีไลน์ด่วนเลยค่ะพี่น้องจ๋านะคะเออรับจำนวนจำกัดค่ะพี่น้องนะ <laughs> เอาอย่างนั้นกันเอาละค่ะไม่เสียเวลามาดูเลยมาดูดวงรายวันกันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์หมุนเงินหมุนเงินค่ะใช่ไหมคะแน่นอนค่ะหมุนให้คล่องนะคะสองเหรียญหมุนให้คล่องนะคะอย่าให้ติดขัดนะคะพี่น้องคะเรื่องของการงานก็เด่นนะคะเลื่อนเป็น step เลยนะคะอ่าหยิบจับ อะไรก็แล้วแต่นะคะจะเป็นการขยับขยายฐานได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นขยายกิจการหรือในตำแหน่งงานก็แล้วแต่บางท่านก็อาจจะมีแปลนเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะหรือไปทำงานไกลๆก็ได้นะแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนที่อยู่ข้างหลังพี่น้องวันอาทิตย์ดวงดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเจอหุ้นส่วนที่ดีนะคะในวันพรุ่งนี้มีโอกาสได้อะไรแบบเบิ้ลๆได้ด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าแจ่มค่ะพี่น้องจ้ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาหรือเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองแปดแปดสองอุ้ยตายสองแปดแปดสองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์อ่าไม่สบายนะคะเหมือนป้าหมอเลยนะคะระวังสุขภาพนะคะช่องท้องกรดไหลย้อนอาหารเป็นพิษนะคะนี่ประมาณนั้นอาหารเป็นพิษลำไส้นะคะหรือไม่กระพูแพ้หรือทำนายแก้เคล็ดนะคะจบเริ่มต้นใหม่หมดเคราะห์จบนะคะอ่าจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวดีๆต่อไปนี้พี่น้องวันจันทร์นะคะจะมีในเรื่องราวดีๆบังเกิดขึ้นพลิกปาฏิหาริย์เกิดในทุกเรื่องตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปสาธุเลยสำหรับพี่น้องวันจันทร์โชคดีในเรื่องของอาหารการกินโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินนะคะฉะนั้นในตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปดวงพี่น้องวันจันทร์เปิดนะคะแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวค่ะพี่น้องคะยังคงระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสามศูนย์หก หนึ่งสามศูนย์หกค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะโว้ยหนึ่งเหรียญนะคะพี่น้องรวยนะพี่น้องวันอังคารรวยนะโชคดีมีเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเออเทวดาอำนวยพรนะให้กับพี่น้องวันอังคารละ ใครที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะ เทวดาอำนวยพรให้พี่น้องโชคดีมีเงินเข้ามือโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะการเงินตั้งดีขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นะคะเออเพราะฉะนั้นคิดการอะไรลงมือทำนะคะพี่น้องขานะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักแต่เขาบอกว่า เมื่อเรามีเงินก้อนโตเข้ามาเขาให้รู้จัก ประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินซะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะช็อตเงินอีกนะคะพี่น้องวันอังคารแต่เงินเข้ามือแน่ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่ง ศูนย์สองสี่หนึ่งศูนย์สองสี่ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นว่าไงเอาร่วมฉลองความสำเร็จเฉลิมฉลองเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้มีความรู้สึกว่ากังวลนะคะในส่วนของบริวาร นะมีความตึงเครียดกังวลในเรื่องของการเงินนะถ้ากังวลในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกขึ้นไพ่ดีนะทั้งสามถ้วยแล้วก็ราชาเหรียญ ก็มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีเครดิตขอเครดิตก็ผ่านจ้าพี่น้องวันพุธกลางคืนก็จะได้กังวลนะคะพี่น้องจ๋าแต่ให้ระมัดระวังนะจะมีคนทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งไว้กับพี่น้องหน่อยแต่ไม่เป็นไรคิดว่าเราเอาไหวนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็น มาจากเลข ที่มีคนส่งให้มอบให้ก็ได้นะคะพี่น้องขาเนาะเลขดังๆเด่นๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสามเก้าห้าห้า สามเก้าห้าห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางคืนนะปิดบังซ่อนเร้นเรื่องอะไรอยู่คะพี่น้องคะ ไม่ว่างานนะคะหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่หรือรออะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะจะได้ข่าวดีค่ะในวันพรุ่งนี้เรื่องงานก็มีงานเข้ามาแล้วใครว่างงานอยู่มีโปรเจกต์งานใครที่รอลูกค้าอยู่ก็มีออเดอร์รัวๆในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนอย่าได้กังวลนอนได้หลับสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพ กระดูกนะคะกระดูกนะคะความดันต่ำประมาณนี้พี่น้องจ๋าระมัดระวังให้ดีค่ะ อ่า เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเจ็ดหก แล้วก็หนึ่งสอง เจ็ดหกหนึ่งสองค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีโว้ยรวยนะเดือนนี้สิ้นเดือนนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีรวยมีเงินสดๆเข้ามือโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอ่าทุกอย่างลงตัวเป็นสมถะสมดุลแล้วนะคะโอ้ยอาจจะได้จดทะเบียนสมรสแต่งงานนะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โอ้ยจ้ะ ให้ดีเยี่ยมเลยพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะรวยนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องจ๋าไม่พูดมากเจ็บคอ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้าค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันศุกร์ บ้างนะจ๊ะอืมพี่น้องวันศุกร์ไม่สบายหรือเปล่าคะนี่นอนนิ่งเป็นพระพุทธรูปเลยนะคะไม่สบายพักผ่อนพักร่างชาร์จแบตยังไงแล้วพี่น้องวันศุกร์ก็ยังมีคนรักนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่แต่เครียดเรื่องเงินก็มีเงินเข้าในวันพรุ่งนี้มีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินยังคงมีเครดิตอยู่นะคะแต่เครียดเรื่องงานนะคะงานก็สามารถแกะได้นะเดินหน้าต่อไปได้นะโปรเจกต์งาน นะคะ ที่คิดเอาไว้ในหัวก็ลงมือทำได้เลยนะคะฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋านะในเรื่องของความกังวลนั้นอย่าได้กังวลนะทุกอย่างลื่นไหลนะคะ พี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขสี่ห้าหกห้า สี่ห้าหกห้าค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะพี่น้องวันเสาร์นั้น นะคะ เริ่มงานใหม่เปิดกิจการใหม่นะคะ พี่น้องขาสอบงานติดนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยคำตอบมี แต่มีความรู้สึกเบื่อเซ็งจังกับบริวารสิ่งเรื่องเดิมๆนะสถานการณ์เดิมๆว่าอย่างนั้นนี่ต้องปรับที่ตัวเอง เห็นไหมคะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสที่จะปรับ เปลี่ยนในเรื่องที่อยู่อาศัยและเป็นไปในทางที่ดีสำหรับพี่น้องวันเสาร์ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเราต้องปรับอย่าคิดลบอย่าคิดถึงความหลังคิดถึงเรื่องแย่ๆ มันจะไม่ก้าวหน้านะคะ พี่น้องวันเสาร์ขาเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะ ปรับเรื่องเดียวค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมา ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งสี่และก็ สี่ นะคะหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็ห้าสี่หนึ่งสี่ห้าสี่ค่ะ ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ